สวัสดีครับวันนี้มาพบกับการรีวิว Victorinox อีกหนึ่งตัวที่ผมชื่นชอบนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วตัวหนึ่งแต่ตัวนั้นมัน สภาพไม่ค่อยสวยนะครับผมก็เลยขายไปแล้วนะครับนี่ผมได้มาใหม่สภาพอย่างสวยเลยใหม่ๆเลยนะครับดูจากประกับ เป็นมือสองนะครับเป็นมือสองตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า Victorinox รุ่น Climber นะครับ รุ่น Climber นะครับก็เป็นขนาด91 มม.นะครับนี่ผมถักเชือกไว้แล้วนะครับสภาพสวยมากนะครับดูจากประกับ เนี่ย ไอ้ประกับพวกเนี้ยผมเคยซื้อมือหนึ่งมาลองใช้ดูนะครับจริงๆแค่มันถูกับกระเป๋าเรามันก็เป็นรอยแล้วนะครับเป็นรอยค่อนข้างง่ายฮะแต่ว่าก็สามารถขัดเงาได้โดยใช้พวกครีมขัดรถนะฮะขัดสีรถอะไรพวกนี้นะครับพวกคาหน้าพวกอะไรนะฮะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายนอกกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มีแหนบนะครับ แหนบเนี่ยมาตรฐานของวิกเลยนะฮะใช้งานได้นะครับดึงขน ดึงเสี้ยนที่ตามมืออะไรพวกนี้นะครับชิ้นต่อไปก็จะเป็น ไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟันนะครับก็เป็นมือสองไม่สมควรเอาไปใช้งานอย่างยิ่งนะครับเอาไว้เขี่ย พวกสิ่งของหรือเศษสกปรกที่มันเข้าไปอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ ใช้พวกนี้แทนดีกว่า นะครับแต่ถ้าอยากใช้ไม้จิ้มฟันจริงๆผมแนะนำให้ซื้อเป็นมือหนึ่ง หรือไม่ก็ซื้ออะไรที่เป็นไม้จิ้มฟันของใหม่นะครับมาเสียบไว้แทนนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นที่เปิดไวน์นะครับที่เปิดไวน์ แล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็นฮุก นะเป็นฮุก หรือว่าเอาไว้ดึงเชือกนะครับไว้ดึงเชือกดึงเงื่อนต่างๆให้มันแน่นหรือว่าไว้ห้อย เขาเรียกว่า ถุงแกงนะครับเวลาเรายกหนักๆแล้วมันเจ็บมือมันจะรัดเส้นเลือดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันชิ้นต่อไปจะเป็น เขาเรียกว่าที่เจาะหนังนะครับเย็บกระสอบต่างๆนะครับหรือว่าไว้เจาะสายยางนะครับไว้คว้าน ชิ้นงานต่างๆนะฮะคว้าน ให้มันเปิดเพราะว่าไอตัวเมื่อกี้มันจะเปิดคมมาหน่อยๆนะครับ นะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นใบมีดนะครับใบมีดเล็กสำรองประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ ขออภัยนะครับกล้องไม่โฟกัสเพราะว่ามันสะท้อนนะครับประมาณนี้นะครับ นะคมมากๆนะครับ แล้วก็ไม่บิ่นไม่อะไรนะครับที่ผมได้มาสภาพอย่างดีเลยนะฮะ ชิ้นต่อไป จะเป็น ใบมีดหลักนะครับใบมีดหลักของเขาก็ประมาณ2นิ้วกว่าๆนะครับ 2.5 2.8 นิ้วประมาณนี้นะครับไม่ถึง3นิ้วนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่บิ่นนะครับคมเดิมๆเลยสภาพใหม่มากๆนะครับตอนนี้ผมถูกใจมากก็เลยเก็บไว้ใช้นะครับแล้วก็อีกที่ขาดไม่ได้เลยที่ผมชอบนะครับคือกรรไกรนะครับ กรรไกรนะคมมากๆนะครับกรรไกรวิกแล้วก็มีอะไรให้ซื้อด้วยนะครับพวกสปริงพวกอะไรเงี้ย เนี่ย ตัดเล็บได้นะครับ คมถึงขั้นตัดเล็บได้นะฮะ เดี๋ยวเทสให้ดูเดี๋ยวจะว่า ผมขี้โม้นะครับ นี่ฮะ ของจริงฮะ นี่ฮะ นี่ครับ สุดยอดนะกรรไกรเขาคมจริงๆนะครับ เทียบกับ Leatherman เนี่ยเผลอๆเนี่ยผมว่าคมกว่า Leatherman อีกนะ เนี่ยกรรไกรเขาเนี่ย แล้วก็แบรนด์นี้มีชื่อเสียงมา น่าจะเป็น100 ปีแล้วมั้งครับผมว่า ก็ยังใช้รูปแบบอย่างนี้อยู่นะครับงานเขาผลิตมาค่อนข้างดีและมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็สแตนเลสก็เป็นเกรดดีนะครับใช้งานได้ยาวๆแทบไม่ต้องลับคมเลยนะครับ นานๆที่จะได้ลับคมทีหนึ่งนะครับถ้าไปใช้งานนะชิ้นต่อไปจะเป็นที่เปิดกระป๋องนะครับ แล้วก็ไขควงแบนเบอร์เล็ก ประกับดิดเด้งดีนะครับสภาพมันใหม่จริงๆนะฮะเห็นไหม ใหม่มากๆเลยถูกใจมากๆนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นที่เปิดขวดนะครับแล้วก็ไขควงเบอร์ใหญ่ ตัวนี้ Victorinox Climber เนี่ยผมได้มามือสองนะครับราคาก็ไม่ถึงพันนะครับ ส่วนมือหนึ่งเนี่ย น่าจะประมาณ พันกว่าบาทนะครับพันนิดๆนะครับคิดว่า ขนาดก็91 มม.นะครับจับถือถนัดมือดีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบพกคู่กับมีดพับนะครับมีดพับ อย่างนี้ นะใส่กับกระเป๋า เวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้นะฮะถ้าไปงานเบาๆไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับแต่ถ้า คิดว่าตัวเองเดินทางไกลหรือได้ใช้งานหนักพวกงานเลื่อยงานไม้เงี้ยก็จะเตรียมเป็นคีมไปนะครับหรือไม่ก็เอารุ่น Huntsman ที่มันมีใบเลื่อยไปนะครับตัวนี้จะต่างจาก Huntsman ตรงที่ว่า ไม่มีใบเลื่อยนะครับ เป็น3รุ่น 3 รุ่นที่ผมชอบนะครับคือ จะมีรุ่น Climber ตัวนี้นะครับที่มีกรรไกรนะฮะอีกรุ่นก็เป็นรุ่น Huntsman นะครับที่มีใบเลื่อยเพิ่มขึ้นมา แล้วก็อีกรุ่นคือรุ่น Fieldmaster นะครับ Fieldmaster คือมันจะไม่มี ที่เปิดไวน์นะครับมันจะกลายเป็นไขควงแฉกแทนนะครับตัวนี้ อะไรประมาณนี้นะครับที่ผมชอบก็เอามาให้ดูกันโดยรวมประมาณนี้นะครับตัวนี้ผมไม่ได้เอาไปทำความสะอาดเพิ่มเลยนะครับแค่เช็ดแอลกอฮอล์ที่ใบต่างๆเพราะว่าได้มือสองมาเนาะยุคนี้ยุคโควิดก็เลยทำความสะอาดฆ่าเชื้อไปเฉยๆนะ ไม่ได้ไปล้าง น้ำยาล้างจานหรือว่าไปขัดไปอะไรนะครับมันใหม่มาอยู่แล้วนะครับสวยมากๆนะครับ ซึ่งอีกตัว Huntsman ที่ผมได้มาก็ ใหม่เหมือนกันแต่ว่ามีคราบสกปรกอะไรนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะไปทำความสะอาด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับ Victorinox รุ่น Climber 91 มม.นะครับสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับเอามาให้ชมกันนะครับใครที่หามีด พับอเนกประสงค์อยู่สักตัวเนี่ยจบๆในตัวเดียวเนี่ยมีกรรไกรมีที่เปิดกระป๋องเปิดขวดนะครับมีแหนบ มีที่เปิดไวน์อะไรเงี้ยฮะก็ตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ดูคุกคามนะครับเวลาพกไปข้างนอก นะครับแล้วดีไซน์ก็ยังสวยอยู่นะครับ เห็นไหมฮะขนาดแบบผลิต ก็เรียกว่าดีไซน์มันแบบ ทำมานานแล้วนะครับเป็นดีไซน์คลาสสิกไปแล้วนะฮะก็ยังแบบคนก็ยังนิยมและยังชอบและยังเล่นกันอยู่นะครับในกลุ่ม ครับก็ ประมาณนี้นะครับกับ Victorinox รุ่น Climber 91 มม.นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ